ทรงเป็นศูนย์รวมใจถิ่นไทยนี้ คุณความดีใดก่อเพื่อพ่อได้ เช่นรู้รักสามัคคีควรมีไว้ ทรงสวนใส ท่าไทยรักสามัคคี เศรษฐกิจพอเพียงหาเลี้ยงชีพ มิต้องรีบยื้อแย่งแข่งกดขี่ ตนนำตนพ้นรอดปลอดภัยดี คือสิ่งที่พ่อหลวงทรงห่วงใย ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทิสา จงโปรดมาอำนวยสวัสดิ์พิพัฒน์สมัย วโรกาสเฉลิมพระชนพระทรงชัย ราชรวมใจ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ข้าราชการเจ้าหน้าที่ พนักงานเทศบาลนครแม่สอด